อยู่ที่ สาม เอ็ม Crystalline Exclusive Shop นะ นี่นี่คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ เราก็เริ่มมาติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยเลย ก่อนจะไปดูคันนี้เรามาพาดูคันนี้ก่อนมา มีคันติดอยู่รถเพื่อนเราเอง แก๊งจีติดอยู่นี่ นี่คันนี้นะ อันนี้ก็เป็นสีเขาเรียกว่าสีใหม่ ก็เลือก สาม เอ็ม เหมือนกัน เราพามารู้จักกับผู้บริหาร สาม เอ็ม ดีกว่า คุณพีสวัสดีครับ คุณพีตอนนี้ผมอ่ะจะไปต่างจังหวัดอาทิตย์หน้า
ครับ
ผมก็เลยเอาเจ้าบาบัสคันนี้ซึ่งยังไม่ติดฟิล์ม
ครับ
แล้วลูกสาวผมอ่ะเขาชอบแบบนั่งแล้วก็อุ๊ยร้อน ปกติเมียนั่งไง เมียไม่บ่นไง เมียบ่นตีปากเลย ตัวนี้เป็นฟิล์มรุ่นไหนครับ ให้คุณพีลองอธิบายอืม
จริงๆตัวนี้เป็น ฟิล์ม Crystalline นะครับ
Crystalline โอเค
ใช่ครับเป็นตัวท็อปของเราซึ่งเป็นเทคโนโลยีของทางเราเองและของตัว
อ่าฮะ โอเค
สาม เอ็ม เองนะครับ
ผมเชื่อว่าน้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่ดูช่องนี้ก็ชอบรถเนาะอาจจะเคยได้ยินหรือเคยเห็นป้ายของคำว่า Crystalline ของ สาม เอ็ม เนี่ยอันเนี้ยก็คือตัวที่ผมกำลังติดอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
รวมถึงตัวนี้ด้วย
ใช่ใช่คันนี้ที่เสร็จแล้วครับ
ใช่ไหมฮะตัวนี้มีอะไรดีบ้างครับ
คือผมว่าหนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีของการผลิตของเขาก็คือตัว Crystalline เองเนี่ย
ครับ
ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ multi layer optical film นะฮะโพลีเอสเตอร์เนี่ยสองร้อยกว่าชั้นแล้วมันกึ่งนิรภัยนิดหน่อยด้วยครับ
ที่นี่ก็คือเป็น สาม เอ็ม Crystalline Exclusive Shop ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟิล์ม Crystalline เนี่ยไม่ได้ติดในทุกที่
อ่าใช่ถ้าเรียนตามตรงคือทางเราเองอ่าครับ
ถูกไหม แล้วก็ช่างบางท่านก็ไม่สามารถติดได้
ใช่มีความมีความยากในการติดเหมือนกัน
โอเคมีความยากต้องมีการ training ต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีความรู้เรื่องเรื่องฟิล์มนี้เนาะฟิล์มเนี่ยบางคันเนี่ยที่เคยติดไปเนี่ยนะครับสมัยก่อนนะติดไปแล้วขับไปเนี่ยมันชอบสะท้อนมาเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่เป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่เป็นครับถ้าเป็น Crystalline ไม่เป็นแน่นอนเลยครับฟิล์มผมก็ติดเป็น
อ๋อติดไปนะฮะพี่แกะลอกมาลอกลอกมาก่อนพี่ลอกมาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ติดใหม่อีกรอบนึงเอาเว้ยใครอยากเห็นผู้บริหารติด
ครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันนี้ยังไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อม
เอ๊ะปกติฟิล์มนี่มันอยู่ได้กี่ปีฮะ
ถ้าตามที่เรารับประกันเลยก็เจ็ดปีแต่จริงๆเนี่ยฟิล์ม
เจ็ดปี
สาม เอ็ม เนี่ยบางคันกับบางรุ่นเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เยอะมากก็อยู่ไปถึงเกือบสิบปีก็มี
อ่า เลยฮะโอเคอยู่ยาวเลยสิบเจ็ดปีผมคงขายรถก่อนที่ฟิล์มจะต้องเปลี่ยนที่นี่นะครับนอกจากฟิล์มกรองแสงแล้วมีฟิล์มอะไรครับ
ครับ ครับ <laughs> ใช่ เราก็จะมีฟิล์มเป็น Paint Protection Film เหมือนกันพี
ครับ
พี เอฟ แล้วก็มี
หมายถึงฟิล์มกันรอยโอเค
ใช่ครับฟิล์มกันรอยแล้วก็เราก็จะมีตัวเคลือบเซรามิกเหมือนกัน
ก็คือมีหลักๆก็มีสามอย่างก็คือมีกรองแสงกันรอยแล้วก็เคลือบเซรามิกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ ครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม ทั้งหมด
ใช้ผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม แท้ทั้งหมดเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่ามีตัวนี้มีเลียบทางด่วนเนาะแล้วอาจจะมีศรีนครินทร์มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ร้านค้าที่เรามี อ่าอะไรที่เป็นเครือข่ายของเรา
เดี๋ยวฝากแนะนำผมด้วยนะว่าตรงไหนบ้างนะครับ
ได้ได้ครับ
โอเคแล้วดูคลิปหน้านะจะพาไปติดที่อื่นบ้างมีที่ไหนใกล้บ้านคุณนะต่างจังหวัดมีไหมครับ
มีครับที่ผมเรามีเอ่ออยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆทุกเกือบหมดเลยครับที่เป็น Crystalline Exclusive Shop
อืม ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอันนี้ไปส่งให้เพื่อนอันนี้ไปเขาใหญ่อันนี้รถใครเดี๋ยวติดตามดูนะแล้วก็ใครยังไม่ติดฟิล์มนะ สาม เอ็ม นะครับ Crystalline นะก็ติดต่อที่นี่ได้เลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ สาม เอ็ม Crystalline Exclusive Shop นะครับที่เลียบทางด่วนเนาะขึ้นเบอร์ไปให้คนรักรถอ่ะเขาก็เลือกสิ่งดีๆให้รถนะ